พื้นป่าภูนางหลอนเป็นป่าลึกของเทือกเขายาวเหยียด ที่มีลักษณะคล้ายผู้หญิงนอนตะแคง ชายป่าภูนางหลอน มีหมู่บ้านตั้งอยู่เรียงรายหลายหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันดำรงชีวิตอยู่ด้วยการเข้าป่าล่าสัตว์และหาของป่า แต่ทว่าสองสามปีมานี้ กลับไม่มีชาวบ้านคนไหน กล้าเยี่ยมกลายเข้าไปในพงลึกของภูนางหลอนอีกเลย เนื่องเพราะเกิดมีเสียงเล่าลือกันว่าเจ้าป่าเจ้าเขาของภูนางหลอน เกิดไม่พอใจในการกระทำของชาวบ้านบางคนเข้า จนบันดาลให้มีอันตรายกับใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้าไปในป่า ไม่ว่าจะถูกสัตว์ร้ายเข็นฆ่า หรือหากรอดจากป่ามาได้ก็เกิดมีอาการป่วยไข้ บางคนก็มีสติปละวาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ไอ้ย้อยพรานหนุ่มในหมู่บ้าน ได้มาแจ้งข่าวแก่พรานโต พรานรุ่นใหญ่ที่ตนเคารพนับถือถึงเรื่องของคนที่ไปหาของป่าบริเวณภูนางหลอน โดยถูกวัวกระทิงพุ่งเข้าทำร้ายเอา ตาน่วมเล่าว่ามันมาจากไหนไม่รู้พุ่งเข้าชนแกสน่วมสมชื่อเลย ดีที่ยังวิ่งหนีขึ้นต้นไม้ได้ทัน ไม่อย่างนั้นหวังได้กลายเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้ว แล้วแกไปที่นั่นทำไม ทำยังกะไม่เคยรู้มาก่อนเกือบตายหาแล้วไม่ล่ะ แกว่าเห็ดแถวนั้นมันน่าจะมีเยอะเพราะไม่มีใครกล้าเข้าไปเก็บ แต่ข้าไม่ได้สนใจเห็ด ข้าว่าไอ้วัวกระทิงนั่นมันน่าสนใจอยู่นะพี่โต ป่าแถวนั้น ไม่มีนายพรานเข้าไปล่าสัตว์นานแล้ว ก็คงมีสัตว์ใหญ่อย่างวัวกระทิงอยู่จริง แล้วที่เอ็งมาหาข้าวันนี้ดูท่าจะมาชวนข้าไปล่ากระทิงหรือวะ ก็นั่นน่ะสิหรือว่าพี่โตปอดกลัวผู้นางหลอน ไปกับเขาอีกคนแล้วหรือ เท่านั้นเองแต่คีบของพรานโต ก็ยันเข้าที่ร่างคนผู้จนมันหงายหลังล้มตึง ปากวอนหาเกือกกูแท้ไอ้ย้อยน้อยแน่ บังอาจมาท้าพรานป่าอย่างกู มึงไปเตรียมตัวเข้าป่าล่ากระทิงกับกูพรุ่งนี้ได้แล้วอย่าเสือกปอดหนีกลับบ้านไปก่อนนะมึง ไอ้ย้อยยิ้มลาด้วยความดีใจ มันไม่ได้เกรงกลัวต่อเรื่องผู้นางร้อนแต่อย่างใด โดยเฉพาะถ้ามีพรานใหญ่อย่างพรานโตเป็นผู้ร่วมเดินทาง ข่าวพรานโตกับไอ้ย้อยจะเข้าไปล่าวัวกระทิงกระจายไปตามหมู่บ้านชายป่าอย่างรวดเร็ว วันต่อมา พรานโตกับไอ้ย้อย ก็พากันเดินเข้าไปในป่าของภูเขา ที่คล้ายกับเป็นรูปร่างหญิงสาว กำลังนอนตะแคงทอดกายเป็นทิวยาวอยู่เบื้องหน้า ทั้งคู่เดินมาถึงลำห้วยสายหนึ่ง ขณะที่กำลังนั่งก้มหวักน้ำจากในลำห้วยมาล้างหน้าล้างตากันอยู่ ก็มีเสียงย่ำสวบสาบดังมาจากข้างหลัง ระวังกันด้วยนะพราน ป่านี้มีวัวกระทิงดุมาก เอ็งเป็นใครวะ ข้าชื่อจอลีเป็นลูกของพรานจอแค่ ข้าแอบตามพวกพรานมา เพราะข้าอยากจะเข้ามาตามหาพ่อของข้า อ๋อพรานจอแค่ ที่เขาลือกันว่า เข้าป่ามาแล้วหายตัวไปน่ะลือ ใช่แล้วพรานข้าสงสัยว่า พ่อข้าจะไปเจอกระทิงตัวนั้นเข้า คนในหมู่บ้านข้าเพิ่งเจอกระทิงพุ่งเข้าทำร้ายเอา สงสัยมันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่เองว่า พ่อข้าเคยเข้าป่ามาแล้วครั้งหนึ่ง พ่อเล่าว่ามีกระทิงมายืนจ้องหน้าพ่อ ตอนที่พ่อคัดห้างอยู่บนต้นไม้ พ่อยิงปืนใส่มันแต่มันไม่ตาย แล้วก็หนีไปได้ คราวนั้นพ่อข้าได้เก้งงามๆมาตัวหนึ่ง จากนั้น พ่อก็กลับไปที่ป่านี้อีกบอกว่าจะมาล่ากระทิงตัวนั้นให้ได้ แต่ครั้งนี้พ่อของข้าก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ดูเองมั่นใจมากว่า พ่อของเองน่าจะเจอกับกระทิงดูตัวนั้นเข้า พ่อข้าไม่เคยหายเข้าป่าไปนานๆแล้วพ่อก็บอกว่า ตั้งใจจะมาล่ากระทิง เพราะไอ้กระทิงตัวนั้นมันท้าทายแก พวกพรานเข้ามาล่ากระทิง ข้าก็เลยอยากจะขอตามไปด้วยคน เอ็งไปกับข้าได้แต่งานหลักของข้าคือ ข้ามาล่าวัวกระทิงนะโว้ยไม่ได้ตามหาพ่อให้เอง ข้าเข้าใจจะพราน ข้าจะตามไปช่วยพรานล่ากระทิง ดังนั้นทั้งสามคนจึงเดินลึกเข้าไปในป่าด้วยกัน ประมาณเที่ยงวันก็มาถึงลำห้วยอีกแห่ง เดินเลาะเลียบตามลำห้วย ก็เจอเข้ากับรอยกีบเท้าของกระทิงอย่างชัดเจน รอยกระทิง แต่ว่าทำไมมันดูแปลกๆวะ มันแปลกยังไงครับพี่โต เอ็งดูนี่สิ นอกจากรอยตีนกระทิงแล้ว มันยังมีรอยตีนคน เดินขนานกับรอยกระทิงด้วย ดูเหมือนคนกับกระทิงจะเดินไปด้วยกัน หรือว่ามันจะเป็นรอยตีนของพ่อข้า เอ็งจะบ้าเลยพูดยังก็จะไปเลี้ยงวัว นี่มันวัวกระทิงนะโว้ย ไม่ใช่วัวเลี้ยงตามชายทุ่ง บางทีอาจจะเป็นรอยตีนของผีเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ พอสิ้นเสียงพูดของพรานโต ท้องฟ้ายามบ่ายก็มืดครึ้มลงก้อนเมฆสีดำเคลื่อนมาบดบังแสงอาทิตย์ไว้ เสียงฟ้าร้องครางกระหึ่มมาทำท่าเหมือนฝนกำลังจะตก แล้วทันทีนั้นเอง จู่ๆสายฟ้าก็ฟาดเปรี้ยงลงมายังต้นประดู่ใหญ่ที่อยู่ห่างออกไป เล่นเอาพื้นดินสั่นสะเทือน เอาแล้วไหมล่ะ พรานโตอุทาน เขาใช้มือชี้ไปทางโพรงถ้ำที่เห็นอยู่ข้างหน้า ไปถ้ำที่นั่นก่อน แถวนี้มีบางอย่างที่ไม่น่าไว้ใจ พรานโตออกวิ่งนำไปหน้าก่อนแต่พอจะมาถึงปากถ้ำ ได้ยินเสียงพ่นลมหายใจของสัตว์ขนาดใหญ่ดังขึ้น พรานโตหายใจว่า รีบเบรกเท้าที่วิ่งจนตัวโก เมื่อประจันหน้ากับเงาทะมึนของสัตว์ขนาดใหญ่ที่ยืนจังก้าตาแดงว่าขวางอยู่เบื้องหน้าในระยะไม่เกินยี่สิบเมตร ที่ร้ายไปกว่านั้นคือมีร่างของชายชรากะเหรี่ยงคนหนึ่งยืนอยู่เคียงข้างกับมันด้วย พ่อ จอลีร้องเรียกพ่อออกมา แต่พลันนั้นเอง ร่างของชายชราก็หายวับไป พร้อมกับวัวกระทิง ควบตรงเข้ามาหาพรานโตอย่างรวดเร็ว พรานโตหลบไปทางด้านข้าง ก่อนปลายแหลมของเขาคู่จะทันเสียบเข้ากับอวัยวะส่วนไหนของร่างกาย กลิ่นสาบสางวัวลอยคลุ้งไปทั่วพรานโตพลิกตัวขึ้นยืน แต่ไม่ทันจะได้ประทับปืนยิง วัวกระทิงเขาพุ่งเข้าขวีดที่ขาข้างขวาของพรานโตอย่างจัง พรานโตกลิ้งหลบไป ย้อยตกใจที่เห็นพรานโต ถูกวัวกระทิงขวีดตะโกนบอกให้พรานโตกลิ้งตัวลง ก่อนจะลั่นกระสุนใส่กระทิงจนหัวมันสะบัก มันหยุดนิ่งไปหลายวินาที พรานโตข่มความเจ็บรีบทะลันลุกขึ้นยืนซัดกระสุนตามไปอีกเปรี้ยง ตัวของกระทิงเซถอยไปตามแรงปะทะ แต่ทันทีนั้นเองกระทิงก็เอี้ยวตัวกลับมันเปลี่ยนเป้าหมาย พุ่งไปยังจุดอ่อนที่สุดของทีม ซึ่งก็คือจอลีที่มีเพียงปืนแก๊ป ทั้งพรานโตและย้อยลั่นกระสุนใส่กระทิงอย่างไม่นับ ทำให้วัวกระทิงถึงกับผงายืนเซไปมาไม่สามารถวิ่งเข้าไปหาจอลี่ได้ จนกระทั่งลั่นกระสุนนัดสุดท้ายออกไป พรานโต ก็ตัดสินใจกระชากมีดสั้นออกมา ผลแทงเข้าไปที่ลำคอของวัวอย่างแรง มีเสียงหวีดร้องโหยหวนแผดก้องลั่นป่าก่อนที่วัวกระทิงจะหันวิ่งหนีไป กระทิงผี ไอ้กระทิงผีตัวนี้แหละเป็นกระทิงผีสิง พี่โตเป็นยังไงบ้าง ย้อยรีบวิ่งเข้ามาดูอาการของพรานโต โดนขวิดเข้าที่ขาเต็มๆแต่ไม่ยักจะมีเลือดออกนี่หว่าไม่มีแผลอะไรเลย พลานโต ก้มลงมองบาดแผลที่ต้นขาของตัวเองก่อนที่น่าจะเคยเป็นแผลเวอร์วา เลือดไหลโกรกแต่บัดนี้ขานั้นกลับเป็นปกติ ไม่มีบาดแผลอะไรเลย และขาก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด มีเพียงรู้สึกขัดขาดที่ขาเท่านั้น เขาจ้องมองตัวเองอย่างพิศวง แต่แล้วย้อยก็ร้องลั่นขึ้น พี่ วัวกระทิงผีตัวนั้นมันกลับมาอีกแล้ว ดูคนบนหลังมันสิ ทุกคนหันควับไปมองตามมือชี้ของย้อย ภาพที่เห็นเล่นเอาเสียวสันหลังว่าเพราะกระทิงตัวนั้นมันกำลังยืนจ้องมองมาที่พวกตน บนหลังของมันมีชายชราชุดขาว ไว้ผมเผ้า หนวดเคราลุงลางนั่งถือมีดของพรานโตอยู่นิ่ง ส่วนด้านข้างมีร่างของจอแค ยืนสงบนิ่งมองมาด้วยสีหน้าที่เรียบขรึม พ่อ จอลี่จะวิ่งถลาไปหาพ่อแต่พรานโต รีบคว้าแขนไว้ทัน อย่าไป พ่อเองตายไปแล้ว ที่ยืนอยู่นั่นคือดวงวิญญาณของพ่อเอง จอลี่หยุดชะงักลงแต่ก็ยังจ้องมองไปที่ร่างพ่อเรียกร้องแต่ชื่อพ่อออกไป พ่อ ข้ามาตามพ่อกลับบ้าน กลับไปบ้านเราเถอะ พลานจอแค ส่ายหน้าน้อยๆ ทำสัญญาณมือบอกให้ลูกชายกลับไป ก่อนจะโบกมือลาแล้วทิ้งร่างคนและร่างวัวก็ค่อยๆจางหายไป สงสัยพรานจอแค จะไปทำอะไรผิดต่อเจ้าป่าเจ้าเขา ก็เลยต้องชดใช้ด้วยชีวิตกลายเป็นบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขาไป คอยพิทักษ์พื้นป่าไว้ จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมลง พ่อไปทำเวรกรรมอะไร ทำไมถึงต้องมาติดค้างอยู่ที่นี่ด้วย ข้าก็ไม่รู้รู้แต่ว่าพวกเราเอง เจ้าป่าเจ้าเขาท่านก็เมตตาแค่สั่งสอน ไม่ได้เอาให้ถึงตาย เราออกไปจากป่านี้กันเถอะ บางทีป่าก็ไม่ยอมให้เราทำอะไรตามใจ เจ้ากระทิงตัวนั้น มันก็อาจจะเป็นพาหนะของเจ้าป่าเจ้าเขา ห้ามไม่ให้ใครไปไล่ล่ามันก็ได้ กลับไป เองก็มันทำบุญทำทานให้พ่อเองก็แล้วกัน จากนั้นพรานโตก็ไม่รอช้า เขาเดินนำหน้าออกจากป่าไปทันที เพราะขณะนี้ จอรี่เองก็ได้รับรู้เรื่องราวของพ่อตัวเองไปแล้ว ส่วนพรานโตและไอ้ย้อยต่างก็ไม่หลงเหลือความอยากจะล่าวัวกระทิงในป่านี้อีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ